สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP CRYPTO Trade คลิปนี้นะครับแอดจะมาอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Signal Bot นะครับ เพราะว่ามีการอัปเดตฟังก์ชันเล็กน้อยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้สมัครกระดานเทรด Pionex เนี่ย สามารถสมัครผ่านลิงก์แนะนำของแอดได้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยจะอยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยแอดอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ มาดูเนื้อหาในส่วนที่ Pionex อัปเดตกันนะครับ ในส่วนของเทรดนะครับ ไปที่ Trading Bot ก่อนนะครับ ในหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่าทาง Pionex นะครับได้ย้ายตัว Signal Bot เนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งคำด้านหลังนะครับ เป็นว่า New ให้เราเห็นได้ง่าย ๆ มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ย Signal Bot จะอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งจะหายากนิดนึง แต่ตอนนี้เนี่ยขึ้นมาอยู่อันแรกเลยในส่วนของ Order Bot หรือ bot อื่นๆนะครับ แล้วก็มีสีส้มๆให้เห็นได้ง่ายๆนะครับ มี New ข้างบนเนี่ยก็จะมีแบบ Trading Bot คือ Hot นะครับ คือคนนิยมใช้งานกัน Future ก็คือ New อะไรแบบนี้นะครับทำให้เราสังเกตเห็นง่ายนะครับ ทีนี้ในส่วนที่ Pionex Update นะครับ จะเป็นส่วน Signal Bot นะฮะ เราลองไปดูที่ Detail กันก่อนนะครับ จะเห็นว่าแดงเลยนะ เวฟเนี่ยหนักเลยนะครับ ทีนี้ Detail นะครับ ขอเท้าความก่อนนะครับ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัว Signal Bot นะครับ การทำงานของเขาเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่เราเกิดกำไร เช่นเราเปิดด้วยทุน ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วได้กำไรมา ห้าสิบ ดอลลาร์ ตัวบอทนะครับจะทำการทบกำไรในการเทรดครั้งต่อไปเลยนะครับ ก็คือเนี่ยถ้าดูครั้งแรก สองสี่สี่ นะครับ พอขาดทุนเนี่ยก็จะลดลง แต่เมื่อไหร่ที่กำไรเนี่ยปึ๊บไม้ที่สี่นะเป็น สองห้าสี่ เลยในการเข้านะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่า Signal Bot นะครับ เมื่อกำไรบอทจะทำการทบแบบ Dynamic นะครับ แต่เมื่อขาดทุนต่ำกว่าทุนที่เราลงทุนเนี่ย เช่น เปิดมา ห้าสิบ ขาดทุน สิบ เหลือ สี่สิบ การเข้าครั้งต่อไปก็คือเขาจะใช้ สี่สิบ นะครับ ก็คือเข้าจากทุนที่เหลือจะไม่ทำการเอาเงินลงทุนก้อนใหม่มาเติมนะครับ เพราะฉะนั้นสบายใจได้คือเราลงทุนไปเท่าไหร่ บอทจะใช้เท่านั้นในกรอบสเกลแค่นั้นนะครับ แต่เมื่อกำไรเนี่ยบอทจะทบให้ อันนี้คือแบบเมื่อก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ฟังก์ชันที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าเพื่อนๆเลือกบอทตัวใดตัวหนึ่ง ให้ไปในส่วนหัวข้อตรงนี้นะฮะ ข้างๆ transaction ก็คือ signal ถ้าเพื่อนๆกดมาเนี่ยด้านใต้ของคำว่า ที พี เอส แอล ที่เราตั้งได้นะครับ ตรงนี้นะฮะ จะมีคำว่า profit reinvest นะครับ เพื่อนๆเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย ก็จะเห็นรายละเอียด ตรงนี้เนี่ยแอดลองไปเช็คในแอปพลิเคชันแล้วก็มีเหมือนกันนะครับ ใน สอง ส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันก็มีฟังก์ชัน profit reinvest มาให้แล้วนะครับ มันคืออะไร ตรงนี้เนี่ยแอดมองว่าดีสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากทบกำไรนึกออกไหมฮะ คือเราลงทุนแล้วเกิดกำไรกลัวว่าถ้าเราทบกำไรแล้วไปเจอไม้ต่อไปแล้วขาดทุนหนักเนี่ยก็คือถ้ามันได้มันจะได้มากขึ้นนะฮะ แต่ถ้ามันเสียมันก็จะเสียมากขึ้นเช่นกัน นี่คือการลงทุนแบบ dynamic คือได้ก็ทบได้อีกก็ทบอีก แล้วพอไปเจอล็อตใหญ่ผิดพลาดก็อาจจะเสียหายหนักนะครับ ก็เลยอาจจะมีฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเพื่อปิดการทบนั่นเองนะครับ กลายเป็นว่าเอาง่ายๆนะครับ ถ้าดูตามรายละเอียดนะฮะ ถ้าตอนนี้มันปิดอยู่ ปิดอยู่คืออะไร แสดงว่า หลังจากนี้เนี่ย นะครับ หลังจากนี้คือ เมื่อเรา ลงทุนแล้วเกิดกำไร เช่น ลงทุน ห้าสิบ ดอลลาร์ และกำไรมา ห้าสิบ ดอลลาร์ ไม้ต่อไปที่บอทจะเข้าก็เข้าแค่ ห้าสิบ เท่านั้นนะครับ ส่วนกำไรก็คือจะเก็บสะสมไว้นะเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยเขาก็อธิบายไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่าเมื่อปิด turn off ไว้เนี่ย เมื่อเกิดกำไรขึ้นมาจะไม่ทำการทบนะครับ ก็คือจะเก็บกำไรไว้ แต่ถ้าขาดทุน ก็เหมือนเดิมนะครับ คือจะไม่ใช้ทุน เงินลงทุนก้อนใหม่เราเติมเข้ามาก็คือจะเข้าเท่าที่เหลือนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนๆเปิดฟังก์ชันนี้คือ turn on เนี่ยเขาก็บอกไว้เลยนะฮะด้านล่างก็คือจะใช้กำไรนะครับที่ได้มาในการทบไม้เทรดครั้งต่อไป นะครับ สรุปตัวฟังก์ชันนี้มีมาเพื่อเปิดการใช้งานคือจะทบกำไรหรือไม่ทบกำไรแค่นี้เลยนะครับ ตามชื่อก็คือ profit reinvest นะครับ จะทบเป็น dynamic ก็ได้คือให้มันเวลารอบเทรดมากลัวจะเสียเที่ยวก็ให้มันได้ไปเลยคำใหญ่ๆ แล้วก็อาจจะไปโดน sideway แบบแอดโดนนะครับ หรือจะไม่ทบก็ได้ก็คือ เป็นแบบ fix นะครับ fix trade ก็คือ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบ ขาดทุนก็ใช้เท่าที่เหลือ ถ้ากำไรก็ตันที่เท่าที่เงินลงทุนเราลงเท่านั้นจะไม่ทบนะครับ ส่วนกำไรก็เก็บเก็บเก็บจนกว่าเราจะปิดบอท นะครับ แต่ถ้าเราเปิด กำไรได้เท่าไหร่ทบทบทบนะครับ ได้มากเสียมากนะครับ และเมื่อขาดทุนต่ำกว่าทุนนะครับ ก็ไม่เติมนะ ก็ใช้เท่าที่มีนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้เป็น profit reinvest เท่านั้นนะครับ ทบต้นทบดอก นะครับ เพื่อนๆจะใช้งานก็ให้เปิด ถ้าไม่ทบก็ปิดแบบนี้แค่นั้นเองนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะ นี่แอดกดปุ๊บมันก็จะบอกด้านบนนะ ว่า ฟังก์ชันนี้จะทำงานเมื่อไม้เทรดครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ปิดก่อน นะทีนี้ไม้เทรดของแอดตอนนี้เนี่ย นะครับ มาดูที่ transaction นะ ไม้ล่าสุดยังไม่ปิดนะไม้ที่ แปด ซึ่งตอนนี้เนี่ย ของแอดที่เปิดมานะตอนนี้ก็ อัปเดตกันนิดนึงนะครับ เกือบจะ หนึ่ง เดือนละ ยี่สิบสอง วัน ซึ่งตัว Wave เนี่ยหนักสุดเลย Wave ที่เคยได้กำไรก้อนโตนะเนี่ยเคยได้แบบ ร้อยกว่าดอลลาร์นะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ปิดที่เท่านี้ แล้วก็ล่าสุดนะ พอลงมาแอดโดน sideway เล่น นะครับสำหรับตัว Wave เนี่ยหนักเลยนะฮะจนทุนเนี่ย ถ้าตีว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกือบขาดทุนกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะสำหรับตัว Wave นะครับก็คือเปิดในจังหวะที่ไม่ดี แล้วก็ใช้ Leverage คูณห้าด้วยก็คือได้มากเสียมากตรงนี้แอด ทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าแอดกระจายความเสี่ยงนะ เปิดหลายตัว โอ พี ยืนเลยนะฮะยืนเขียวๆเลยแล้วก็run trend อยู่ด้วยนะครับ Unrealized ก็คือกำไรที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง หรือกำไรทิปนั่นเอง นะครับโซก็กำลังกู้กลับมานะครับ ตัวอื่นก็ไปไปมาๆเพราะว่าเปิดมาในระยะเวลาเกือบ หนึ่ง เดือนเนี่ยแอดเปิดช่วงตลาด sideway นะครับ ถ้ามาดูเช่นตัวที่หนักเลยคือ Wave นะแอดจำได้เลยว่าไม้แรกเนี่ยแอดเข้าตรงนี้นะครับ พุ่งขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วลงมาปิดตรงนี้ และแอดก็จะเริ่มแล้วนะครับในการที่จะโดนตลาด sideway เล่น นะสำหรับ เข้าออกแบบเทรนนะและแอดไม่ใช่ ที พี เอส แอล ด้วยแอดปล่อย run trend เลยคือมีสัญญาณเข้าก็เข้าออกก็ออกนะครับและพอออกปิดก็จะสลับเทรดทันทีเช่นเรา long อยู่ปิด long เปิด short ปิด short เปิด long แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นพอมีสัญญาณ short แอดก็ short นะครับแล้วก็ long แล้วก็ short แล้วก็ long นะแล้วก็ short กำไรทิปเด้งมาปิดขาดทุน long ทุบขาดทุนปิดเปิด short กำไรทิปเปิด long ก็โดนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ short ก้น long ยอดแล้วก็ทุบมา short ก้นแล้วก็เด้งมา long ยอดแต่ก็ไม้ล่าสุด long ยอดตรงนี้แต่เพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าสัดส่วนเมื่อเพื่อนๆเปิดแล้วใช้คำว่าซวยจริงๆนะซวยในที่นี้คือเปิดแล้วขาดทุนเลยทำให้ทุนเราเนี่ยเล็กลงเรื่อยๆเหมือนไม้นี้ทุนแอดห้าสิบตอนนี้ลบอยู่สี่สิบสามทำให้ เพื่อนๆลองไปดูไม้แรกของแอดนะครับ ห้าสิบคูณ ห้าเอ็กซ์ ก็คือสองร้อยห้าสิบดอลลาร์นะครับเปิดขาดทุนเรื่อยๆมาดูไม้ปัจจุบันเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบสามดอลลาร์เท่านั้นนี่คือคูณ Leverage แล้วนะคือคูณห้าแล้วเหลือยี่สิบสามแสดงว่าแอดต้องทำกำไร เพื่อที่จะเอาทุนคืนที่ลบแปดสิบเจ็ดเนี่ยกำไรเกือบ โหเป็นพันอะหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกือบพันเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพื่อนๆคิดง่ายๆเลยว่าเราต้องเอายี่สิบสามเนี่ยบวกขึ้นมาเท่าไหร่ ยี่สิบสามดอลลาร์บวกพันเปอร์เซ็นต์คือ อ่า ยี่สิบสามบวกห้าร้อยเปอร์เซ็นต์คือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยากแล้วถ้าราคาไม่ขึ้นนะครับเนี่ยยี่สิบสามดอลลาร์บวก อ่าร้อย ยี่สิบสามดอลลาร์บวกร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ ยี่สิบสามบวกพัน คือสองร้อย เพื่อที่จะ cover ตรงนี้เนี่ยต้องบวกแบบเอ่อห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ นึกออกไหมฮะห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะได้หนึ่งร้อยสิบห้าดอลลาร์เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนึกถึงหลักความจริงว่าการที่จะราคามันจะวิ่งไปเนี่ยแต่ใช้ Leverage คูณห้าด้วยก็ ก็ต้องรอดูนะครับอาจจะทำกำไรสะสมขึ้นมาก็ได้นะครับโหร้อยเปอร์เซ็นต์ นึกภาพว่าขาดทุนแปดสิบต้องทำแบบห้าร้อยอะครับเพื่อนๆแต่ระหว่างนั้นคืออาจจะทำแล้วก็ long ด้วย short ด้วยไปเรื่อยๆเก็บไปเงี้ยนะครับก็ต้องมารอดูเดี๋ยวแอดก็จะเปิดไปเรื่อยๆจะไม่ทำการปิดนะแอดจะเก็บสะสมเป็น รีวิวให้เพื่อนๆนะที่ติดตามแอดนะครับก็คือจะเปิด Active เนี่ยแล้วเดี๋ยวแอดจะเปิดตัว Gala กับ FTM ด้วยซึ่งก็ยังไม่ได้จังหวะเปิดสักทีนะเนี่ย Gala ก็ มีสัญญาณนะตอนแรกก็ short อยู่นะฮะเอ้ย long อยู่แล้วก็ล่าสุดมีสัญญาณ short นะครับในตัวของ Gala แล้วก็ FTM นะ FTM นี่คือยัง run เนี่ย run short นะลงมายาวๆเลยยังไม่มีสัญญาณ long เหมือนจะลงต่อได้อีกนะ เหมือน sideway แล้วก็อาจจะหลุดลงไปอีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจคัดลอก Signal Bot ของแอดนะครับให้ไปในส่วนของ More รายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ Pionex จี พี ที ถ้าในเวอร์ชันแอปพลิเคชันคือไปหน้าแรกสังเกตมุมขวาบนจะมีคำว่า Influencer นะครับให้เพื่อนๆไป จี พี ที Marketplace เนี่ยหา นะครับหรือ search กดค้นหาก็ได้นะครับพิมพ์ว่า VIP Crypto ก็เจอ นะครับแอดใช้ชื่อนั้นในส่วนของ Influencer หรือ Master Trade เนี่ย VIP Crypto เนี่ยจะมี Lina นะครับกับ วี ซี ที Strategy นะกดดู Detail นะครับเพื่อนๆสามารถ กดติดตามก่อนได้นะ ถ้าเพื่อนๆกดแค่ subscribe หรือติดตามเนี่ย เวลามีสัญญาณ long short เนี่ย มันจะเด้งเตือนที่แอป Pionex ของเพื่อนๆนะครับว่าคู่นี้เช่น FTM ของแอด ปิด long เปิด short ปิด short เปิด long อะไรแบบนี้มันจะเตือน แต่ว่าจะไม่ทำการเข้าตาม แต่ถ้าเพื่อนๆ subscribe แล้วและสนใจติดตามให้เพื่อนๆเลือกคู่เหรียญที่จะคัดลอกตามแอดนะครับ แล้วก็เลือก leverage หนึ่ง สอง สาม แอดแนะนำว่า หนึ่ง ก็พอนะครับ ทุนขั้นต่ำในการติดตามคือ ห้าสิบ ดอลลาร์ หลังจากใส่ทุนเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็กด start copy trade ได้เลยนะครับ ก็จะเหมือนแอดทุกอย่างนะครับ และก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะ advance ก็สามารถตั้งฟังก์ชันได้ก็คือ ที พี เอส แอล แบบที่เพื่อนๆอยากจะได้นะครับ แต่ว่า อาจจะไม่สุดทางแต่แอดก็ไม่แนะนำเพราะว่าแอด backtest มาย้อนหลังมา หนึ่ง ปีเนี่ยค่อนข้างดีทุกเหรียญที่แอดเลือกมา เพราะฉะนั้นแอดก็จะปล่อย run ไป ตอนนี้ผลที่เห็นก็คือ ช่วงตลาด sideway แล้วก็แค่ไม่ถึงเดือนนะครับ ก็ยังบอกอะไรไม่ได้มาก ก็ต้องดูอย่างน้อย หนึ่ง เดือน สาม เดือนนะ ไตรมาสหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ เปิดไปยาวๆ เดี๋ยวพอได้ช่วงตลาดวิ่งเทรนสวยๆดีๆเนี่ยมันก็จะมา cover ขาดทุนนะครับ หรืออันที่กำไรอยู่ก็อาจจะกำไรมากขึ้นอีกแบบตัวโซ นะโซลาน่าเนี่ยเข้าเห็นไหม เข้าตรงนี้ run มายาวๆนะครับ มา short นิดหน่อยแล้วก็เฮ้ยเทรนเปลี่ยนก็ไม่ดื้อไม่ยื้อนะครับ เปลี่ยนจาก short ปิดขาดทุนเป็น long แล้วก็เนี่ย ช่วงแบบเนี้ยเจอตลาดที่ผ่านมาในตลาดใช้คำว่าไบโพล่ามากๆนะครับ เดี๋ยวทุบเดี๋ยว pump dump คือเมาหมัดกันเลยถ้าเทรดเองนะแอดก็ดูห่างๆนะครับ ก็อยู่ๆเห็นเนี่ย เนี่ยขึ้นมาแล้วก็อยู่ก็ทุบลงมาเอาเอาสักพักดีดกลับขึ้นไปเฉยเลยตื่นมาอีกวันเอาทุบกลับมาดีดกลับทุบกลับมาแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยถ้าแอดเทรดเองก็คือคงจะแบบ ด้วยใจเราถ้าใจไม่นิ่งนะครับมืออาจจะลั่นเอง manual นะแต่พอปล่อยระบบก็คืออ๋อตามระบบมันยังยืนเทรนได้ก็ run ไปเห็นไหมสุดท้ายก็ยัง long อยู่นะ long ตรงนี้ อาจจะ sideway แล้วก็ขึ้นไปยาวๆนะมันเบรกขึ้นไปทดสอบแล้วก็เบรกก็ไปยาวต่อนะครับเพราะฉะนั้นแอดก็ปล่อยต่อ ไม่มีอะไร นะครับโอเคทีนี้สุดท้ายนะครับก่อนจะจากกันไปฝากนะครับเป็น Pionex Thai Community นะครับห้อง คอมมูไทยของเรานะครับเข้ามาแชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับมี Influencer Master หรือ YouTuber ท่านอื่นๆนะครับอยู่ในห้องนี้มีทั้งทีมงาน Pionex Thailand ก็อยู่นะครับสามารถมาพิมพ์ นะสอบถามพูดคุยกันได้นะแอดก็อยู่ในห้องนี้แหละนะครับมีอะไรก็จะมาลงในนี้นะครับและอีกห้องหนึ่งก็คือห้อง Discord นะครับฝากด้วยนะครับเป็น Pionex Thailand นะฮะ ลิงก์ไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับ Pionex Thai Community หรือห้อง Discord Pionex Thai Community เนี่ยอยู่ใต้คลิปวิดีโอแล้วทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะเจอลิงก์เอ่อเพจ VIP Crypto Trade ของแอดด้วยนะครับแล้วก็มีห้อง Line Open Chat VIP Crypto Trade นะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะ สอบถามหลังบ้านส่วนตัวอะไรก็แอดไลน์ของแอดก็ได้นะครับ underscore นะครับ B R A Z L B Z ก็คืออยู่ใต้คลิปทั้งหมดเลยนะครับสามารถสอบถามสอบถามมาหลังไมค์ได้นะครับมีอะไรอยากจะคุยปรึกษาได้เลยนะครับทีนี้ก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้อยากให้ปรับเปลี่ยนอยากให้เพิ่มเติมอยากให้ทำคลิปอะไร นะครับ เสนอได้เลยนะครับแอดพร้อมรับฟังนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้มีอัปเดตนะฮะในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ Profit Reinvest ต้องมาแจ้งก่อนเพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่สังเกตเนี่ยมันจะโดนปิดการทบ เพราะฉะนั้นไม้ต่อไปเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ติดตามปล่อยยาวๆเนี่ยมาดูอีกทีเอ้าทำไมกำไรแล้วไม้ไม่ทบนะครับ เพราะว่าทาง Pionex เขาเพิ่มในส่วนของ Profit Reinvest เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่ใช้งานแบบทบคือทบกำไรอยู่ ให้ไปกดเปิดทุกตัวเลยนะครับ ที่ทำงานอยู่ไปกดเปิดทุกตัวเลย เพราะว่าของแอดเนี่ยจริงๆไม่ได้จะปิดนะ คือแอดต้องการที่จะได้มาก็ทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยแอดก็ต้องมาใช้งานก็คือทบไปเลยนะนะครับ จะเปิดตัวไหนเนี่ยกดเปิดทบไปเลยนะฮะให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ทบกำไร เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้มาดูอีกทีไม่ได้ตามเนี่ยปรากฏว่ามาดูเอ้าทำไมกำไรแล้วได้มาสะสมเยอะแล้วแต่ต่อไม้ที่เข้าหลังจากนั้นคือเข้าเท่ากันเท่าทุนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้เช็คบอทของเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าอยากจะเปิดไหมหรือไม่เปิดยังไงนะครับ ลองดูโอเคนะนี่พอเปิดก็จะมี delay นิดนึงนะครับเนี่ยแอดก็ไล่เปิดเนี่ยโดยเฉพาะตัวเนี้ยกำไรเนี่ยตัว โอ พี นะครับบางทีกดไปเนี่ยมันยังไม่ดีนะกดกลับไปกลับมาอ่าแล้วเราก็เปิดนะครับ ค่อนข้าง delay นิดนึงโอเคเนี่ยเช็คก่อนตัวไหนไม่เปิดนี่นะกดแล้วก็เนี่ย Reinvest will be used open the next trade ก็คือจะทำงานในการเทรดครั้งถัดไปนะครับแอดทยอยเปิดก่อนนะเพราะแอดต้องการที่จะทบขาดทุนก็คือใช้เท่าที่มีอยู่แล้วไม่เป็นไม่เป็นปัญหานะครับ ส่วนเมื่อกำไรเนี่ยแอดอยากจะทบต้นทบดอกให้มันเติบโตนะเหมือนการลงทุนระยะยาว เป็นการลงทุนการเทรดนะครับ ด้วยระบบที่เรา backtest และเราโอเคนะเพื่อนๆก็สามารถสร้างนะระบบของเพื่อนๆแล้วก็ยิงสัญญาณจาก Trading View ได้นะครับ คลิปเก่าๆของแอดเนี่ยก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อในส่วนของ Webhook กับ Message นะครับกับ Trading View ให้ยิงสัญญาณมาที่ Pionex นะครับ สามารถลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆของแอดได้นะครับทำไว้เป็น guideline เบื้องต้นแล้วนะครับโอเคแอดเปิดหมดแล้วนะนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ